สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการบ้านปาริยานั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ อยู่ในใจกลางนิคมอุตสาหกรรมหลากหลายนะคะ อาทิเช่น นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะก็ยังอยู่ใกล้กับ Tesco Lotus บ่อวิน ใกล้กับสถานศึกษาค่ะ อย่างโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวินนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินอีกด้วยค่ะ ด้านในโครงการนะคะก็มีทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ มีสนามกีฬา สนามเด็กเล่นนะคะ รวมไปถึงยังมีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยให้ลูกบ้านสามารถใช้บริการได้อีกด้วย ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 132/117 นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอย 7 ของโครงการค่ะ เนื้อที่ตัวบ้านนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 30 ตารางวา เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ 1 คันนะคะ ส่วนสำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีการติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วรอบๆตัวบ้านนะคะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเจอกับห้องโถงค่ะ ซึ่งโซนแรกนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องรับแขกได้ วางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ อาทิเช่น โซฟาชั้นวางทีวีนะคะ ตู้โชว์ต่างๆค่ะ เมื่อเดินลึกเข้ามาด้านในนะคะ ก็ยังเป็นโซนห้องนั่งเล่นเช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเพิ่มเติมเนี่ยเป็นโต๊ะหนังสือ โต๊ะทำงานต่างๆได้ บริเวณใต้บันไดนะคะ จะมีห้องเก็บของเล็กๆให้ 1 ห้องค่ะ และโซนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบริเวณโซนครัวค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องครัว เพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ค่ะ อาทิเช่น ตู้เย็นนะคะ เครื่องซักผ้าต่างๆ หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องน้ำชั้นล่างนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้นะคะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการปูพื้นทำหลังคาไว้ให้นะคะ คุณผู้ชมสามารถต่อเติมค่ะ เป็นห้องครัวหรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางได้นะคะ เป็นเตียงนอนขนาดถึง 6 ฟุตค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ชั้นวางทีวีต่างๆนะคะ และสำหรับห้องนอนหลักนี้ค่ะ ก็จะมีประตูซึ่งสามารถเปิดออกไปเนี่ยเป็นบริเวณระเบียงด้านหน้าตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ และอีก 2 ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ แต่ละห้องก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือว่าห้องพระได้ค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 2 ค่ะ จะอยู่กลางตัวบ้านเลยนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านปารียา ศรีราชา เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวิน ขับตรงไป 2.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้านิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด จากนั้นขับตามทางเข้าไป 1.5 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้าน เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ EP หน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ